สวัสดีครับ ผมแจ็คประทายนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ ผมไม่ได้ทำคลิปลงเลยนะครับ ด้วยวิกฤตเศรษฐกิจและหลาย ๆ อย่างนะครับ แล้วผมก็รอหาภาพใหม่ๆนะครับ หรือวัตถุมงคลใหม่ ๆ นะครับ มาให้ทุกท่านได้รู้จักเพิ่มนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับ มารู้จักกับหนึ่งเครื่องรางของขลังของหลวงพ่อนะครับ ที่ ผมรู้สึกว่า เป็นอีกหนึ่งสุดยอดนะครับของหลวงพ่อ ควรแก่การหามาใช้หามาเก็บนะครับ นั่นก็คือ สีผึ้งครับ นี่ฮะ สีผึ้งนางยอม จันทร์ซ้อนจันทร์นะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูครับอ่ะครับ เรามาดูครับ นี่คือสีผึ้งนะครับของทางวัดนะครับ สีผึ้งเสน่ห์นางยอมจันทร์ซ้อนจันทร์นะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ ได้นำสีผึ้งเก่านะครับ ที่เคยหุงไว้หลายๆพิธีนะครับนำมา กลับมาหุงใหม่นะครับ ซึ่งมวลสารเกี่ยวกับเสน่ห์ หลายพันชนิดนะครับ ทั้งน้ำมันช้างโขลงนะครับ น้ำมันเกสรดอกจำปี ผงเกสรดอกไม้และหลายพัน และไม้หลายพันชนิดนะครับ ขี้ผึ้งเรือนหน้าเทียนชัยนะครับ ทุกงานพิธีทุกพิเศษของท่านนะครับ ที่สะสมไว้นะครับ และน้ำมันสีผึ้งของครูบาอาจารย์เก่าๆนะครับ เช่นสีผึ้งของหลวงพ่อเดิมครับ สีผึ้งของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ สีผึ้งของหลวงปู่สุภานะครับ สีผึ้งของ หลวงปู่ทาบนะครับ และสีผึ้งของหลวงปู่พรหมสอนรอดนะครับ และน้ำมันชาตีน้ำมันหลายคณาจารย์นะครับ ผงว่านดอกทองเขมรนะครับ ผงว่านของหลวงปู่หงพันกว่าชนิดนะครับ มวลสารเอาเป็นว่านับไม่ถ้วนนะครับ และสีผึ้งนี่ครับน่าจะออกเป็นสีดำครับ เพราะว่ามวลสารและ แก่ของว่านมากนะครับ อธิษฐานจิตในวันจันทร์ซ้อนจันทร์ที่ผ่านมานะครับ มวลสารศักดิ์สิทธิ์มากมายนะครับ สีผึ้งนี้ดีทางค้ำคูณครับทำมาค้าขึ้นนะครับ ค้าขายดี เมตตามหานิยมครับ เรียกโชคลาภ สักการะชื่อเสียงเงินทองนะครับ เจริญรุ่งเรืองครับ กิจการก้าวหน้าดี มีคนเมตตาสงสารนะครับ เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เจรจาการงานธุรกิจ แก้อาถรรพ์คนอาภัพคู่รักนะครับ ให้มีคู่ครองเสริมสง่าราศีให้มีคุณค่าในสายตาของทุกคนนะครับ วันที่หลวงพ่อปลุกเสกนะครับ เป็นวันดีนะครับ สร้างเพื่อไม่ให้เสียฤกษ์มงคลนะครับ จึงนำสีผึ้งนะครับ มาเสกแล้วนำมาปลุกเสกในฤกษ์มหาเสน่ห์ให้มีอานุภาพอีกเท่าทวีนะครับ วิธีการใช้สีผึ้งของหลวงพ่อนะครับ ก่อนออกจากบ้านก็ทาสีป่านะครับ ไม่ต้องท่องคาถาครับเพราะสีผึ้งเนี้ยหลวงพ่อท่านทำมหาสำเร็จไว้แล้วนะครับ ขอแค่เราอธิษฐานจิตและนึกถึงสิ่งที่ปรารถนาครับ เท่านั้นก็สำเร็จนะครับ ดังใจนึกนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ คลิปแรกนะครับสำหรับ หลังจากที่หยุดทำมานานนะครับ ก็เป็น สีผึ้งนะครับ เป็นของดีฟังจากพุทธคุณที่ผมไล่ให้ฟังแล้วนะครับ ก็ควรค่าแก่การเก็บสะสมและใช้นะครับ เพราะว่าหายากนะครับมาก แล้วก็พุทธคุณนี้เกิน เกินที่แบบขนาดแค่นี้เองครับ พุทธคุณนี้ เกินนะครับ อย่างที่ผมเล่าให้ฟังแหละครับ ก็ยังไงก็ใครที่เพิ่งเข้ามานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับใครที่ติดตามผมอยู่แล้วก็ขอขอบคุณมากๆนะครับสำหรับกำลังใจนะครับที่คอยติดตามทุกคลิปนะครับ ที่ทักเมื่อถามตลอดนะครับ เมื่อไรพี่จะทำลงทำลงนะครับ ผมก็ทำตามสัญญาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะหาคลิปใหม่ๆ หรือว่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อใหม่ๆนะครับ ลงมาให้พี่น้องชาวเสือหัวขาดของเรานะครับ ได้ศึกษาเรียนรู้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ มาสั้นๆครับคลิปนี้ สวัสดีครับ